สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง nine noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ โอเคก็ เราเลื่อนแรงมา หก ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ล่ามอนกันต่อ รู้สึกว่าอยากเจอตัวหนึ่งนะครับ โอเค รอบนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น สไตล์ Valor นะครับ แล้วก็ ไปฟาร์มชุด ตัวของแอทารอสมาละครบเซต อยากจะลองชุดมันเล็กน้อยนะครับ อยากจะลอง skill อาวุธที่ใช้ก็เป็นของหางดาบนะครับ ไปฟาร์มมาแล้วเหมือนกัน ดาบตีธาตุไฟนะ ส่วนแมวก็ move เปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นเมกามุมแมลงนะ เอาฮิวออกนะครับ โอเค ชุดแอทารอสเนี่ยถ้าใส่ครบเซตนะครับ จะได้ skill กัน stun มานะครับ แต่ยังไม่เต็มนะครับ กัน stun เล็กน้อย แล้วก็จะได้ skill chain คีมานะครับ ซึ่ง skill chain คีเนี่ยมันจะทำให้เราตีติดคีนะครับ ตีโอกาสตีติดคีเพิ่มขึ้น แต่ต้อง ตีมอนตี monster ภายในห้าวิไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหลุดจากห้าวิเราก็ต้องเริ่มใหม่นะครับ ซึ่ง มัน มันก็ค่อนข้างจะเหมาะกับ อาวุธที่มันตีเร็วๆอย่าง ดาบคู่นะครับ อย่างพองแมลงอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ ถ้าเรายิ่งตีไปเรื่อยๆ โอกาสที่ติดคีจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภายในระยะเวลาห้าวินะครับ ต้องตี ไปเรื่อยๆ พวกสายปืนนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ chain คีนะ ทำให้โอกาสติดคีเราเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ ก็อยากจะลอง skill นี้แหละนิดนึง แล้วก็ชุดมันสวยด้วยนะครับ ก็เลยฟาร์มเอามาเก็บไว้ เล็กน้อย โอเคเรามาเปลี่ยน สไตล์การเล่นนะครับ รู้สึกว่า เล่นสายบินมาเยอะแล้ว อยาก จะเปลี่ยนมาเป็นสายวิ่งบ้างนะครับ ก็สไตล์ Valor นะครับ ก็ เป็นสายที่จะกด โล่ป้องกันได้นะครับ นี่นะ เป็นโล่สีฟ้ารอบตัวนะ มันเป็นสายเคาน์เตอร์เหมือนกับสาย Adept นะครับ แต่สาย Adept มันจะเป็นเคาน์เตอร์หลบมอนนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เพื่อ โจมตีต่อนะ เป็นเคาน์เตอร์การโจมตีนะ เคาน์เตอร์เสร็จแล้วก็วิ่งโจมตีต่อได้เลยนะ เป็นสายที่จะเข้าทำ damage ได้ค่อนข้างไวมากนะครับ เพราะว่า เปลี่ยน combo เราไปเยอะเลยนะครับ เวลาเรากดตัว R นะ กดตัว R จะเป็นการวิ่งชาร์จนะครับ นี่นะครับ จะเป็นการวิ่งพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ยิ่งกด R ค้างไว้นานๆ มันก็จะยิ่งพุ่งไปไกลนะครับ นี่นะครับ จะวิ่งวิ่งวิ่งไปไกลมากนะครับ แต่ว่ามันก็ มีข้อเสียนิดนึงนะครับสำหรับสายนี้ก็คืออย่างเดียวเลยก็คือเปลือง stamina โคตรๆนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนครับมันขาดไม่ได้ก็คือน้ำยาเทพนะครับ ถ้าไม่งั้นเล่นเล่นยากนะครับ สาย Valor นี่นะครับ โล่ฟ้านะครับ โล่ฟ้ารอบตัวเราเรากดได้นะครับ มันจะเคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็ มันก็จะเสียเลือดเราไปนิดนึงด้วยนะครับ ตามการ โจมตีของมอนนะครับ แต่ละท่า ยิ่งท่าแรงๆก็ลดเลือดเราเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ยังดีกว่าที่เราโดน skill มอนเต็มๆนะครับ เป็นสายที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับ เพราะว่าเราเคาน์เตอร์เสร็จเราสวนกลับได้เลยนะครับ แถมมีท่าวิ่งชาร์จด้วยนะครับ เฮ้ยโอ้โห ก็ เกจของดาบเราจะไม่มีนะครับ จะกลายเป็นเกจ ของ Valor State แทนนะครับ จะเป็นเกจของสายนี้แทน เราจะเก็บเกจ Valor ได้ก็คือเราต้องกดโล่นะครับ เราต้องกดโล่เพื่อเคาน์เตอร์มอนให้ได้ แล้วก็ กดโล่เพื่อโจมตีมอนก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะเก็บเกจไว้มากนะครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่โหมด Valor State นะครับ ซึ่ง เราก็จะโจมตีเร็วและแรงมากนะครับ ถ้าอยู่ในโหมด Valor State นะครับ โอเค นี่นะครับ กดป้องกันไป มันก็จะ ป้องกันได้ทุกอย่างนะครับ ข้อดีของโล่ตัวนี้ก็คือ อารมณ์เหมือนเรามี โล่ในตัวนะครับ เหมือนอาวุธชิ้นอื่นที่มันมีโล่นะครับ ซึ่งมันกันได้เยอะมากนะครับ ทำให้เราเปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเยอะพอสมควร อารมณ์เหมือน ดาบคู่มีโล่ประมาณนั้นเลยนะครับ เป็นสายเข้าชน โดยแท้จริง มา แต่ก็ ดูเลือดเราด้วยนะครับ โอเค นี่นอนนะครับ skill chain คีค่อนข้างสี่คีบ่อยมากนะ เพราะว่าเราตีเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ได้มาลอง skill chain คีสักหน่อย ตัวนี้ก็อยากเจอมานานแล้วนะครับ กอดำ มันจะมีกอดำกับกอขาวนะครับ ซึ่ง มันเป็นตัวที่ดีไซน์เท่ดีนะครับ แล้วก็มี skill ค่อนข้างแปลกนะครับ มันจะเป็น skill ใหม่นะครับ skill ไวรัสเนี่ยเป็นที่ไวรัสนะครับ ทำให้มอนบ้าคลั่งนะครับ โอเค ตอนนี้เราเข้าสู่ Valor Stage แล้วนะครับ ตัวเราจะตีเร็วและ แล้วก็แรงมากนะครับ โอเค ไปกันต่อนะ บินหนีไปละ ตามต่อนะครับ นี่นะครับ เวลาเรากด R นะครับ นี่ครับ กด R ค้างไว้นี่ เห็นไหมครับ stamina เราลดไวมากนะครับ นี่คือข้อเสีย อย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะขาดน้ำยาเทพไปไม่ได้นะครับ ถ้าเล่นสายนี้เนี่ย นี่นะครับ กด R วิ่งนะครับ เป็นการ วิ่งแบบรวดเร็วนะครับ แล้วเวลาเรากดโล่นะครับ กดโล่ก็จะเราก็จะกด Y นะครับ เราจะกด Y ค้างไว้ก็ได้นะครับ เหมือนเราเอาโล่มากันนะครับ แต่ว่ามันจะเข้าเลือดเราด้วยนะครับ นิดนึง ยิ่งถ้ามอนแรงมันก็เข้าเลือดเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้โล่ก็ ระวังระวังกันด้วยนะครับ คอยเติมเลือดเพิ่มไปด้วยนะครับ เพราะมันไม่ได้กัน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับโล่นี้ แต่มันก็ช่วยให้เราไม่เสียจังหวะนะครับทำให้เราเคาน์เตอร์แล้วเข้าไปฟันต่อได้นะครับ เลือกเล่นได้หลายจังหวะ ถือว่า หลากหลายนะครับ แล้วก็เป็นสายที่ค่อนข้างจะ เร็วเร็วด้วยนะครับ ส่วนตัวเราค่อนข้างชอบนะครับ สายที่เร็วๆอยู่แล้วเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับสาย Valor ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ ค่อนข้างเป็นสายที่นิยมเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเทียบความเล่นง่ายเนี่ย Adept จะเล่นง่ายกว่านะครับ แล้วก็นิยมมากกว่า เพราะด้วยความง่ายนะครับ ความง่ายแล้วก็จังหวะเข้าทำ damage มัน เร็วกว่านะครับ นี่ครับ เติมเลือดไปก่อน ใช้บ่อยๆเลือดเราก็จะหมดนะครับสำหรับโล่เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องคอยเติมเลือดอยู่เรื่อยๆนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ เราเร็วอยู่แล้วนะ เข้าออกไวมาก สายนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เวลาเราเก็บเกจเราก็กดโล่ก่อนครับ กด Y แล้วก็กด X นะครับ เพื่อโจมตีสวนกลับเข้าไปนะครับ เราจะได้เก็บเกจไวมากนะครับ หรือว่ากดโล่ป้องกันนะครับ ฆ่ามอน แล้วก็ โจมตีสวนกลับเข้าไปนะ เราก็จะเก็บเกจ ไวสุดๆ นี่นะครับ แป๊บเดียวเข้า Valor Stage อีกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเล่นสนุกมากนะครับ สายนี้ เป็นสาย วิ่ง เป็นสายวิ่งแบบ รวดเร็ว ตามต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นกอมากาล่านะครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือกอขาวก็คือ ชากาลูมากาล่านะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้เจอ ตอนนี้เจอกอดำไปก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะ อยากเจอมานานแล้วล่ะ เพราะว่ามันตัวมันเท่ดีนะครับ ชอบอะไรที่มันดักๆนะครับ ดีไซน์มันค่อนข้างเท่ มีไวรัสด้วย Hunting Art ที่เราเอามาก็เป็นวูฟแมวนะครับ ซึ่ง เราก็จะเข้าสู่โหมด ตีแรงนะครับ เราไม่ต้องเอา Absolute Evasion มานะครับ เพราะว่าเรา สายนี้เรามี skill วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ เข้าออกได้ไวมากๆ แล้วก็มี skill โล่ด้วยนะครับ ป้องกันได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เอา skill ทำ damage มาดีกว่านะครับ แล้วก็เวลา อยู่ใน Valor State นะครับ เราสามารถกด R เพื่อเคาน์เตอร์ได้นะครับ เคาน์เตอร์การโจมตีของมอนนะครับ มันจะเป็นโล่อากาศนะครับ โล่ขาว ถ้าเรากดตรงจังหวะเหมือนสาย Adept นะครับ เวลามอนโจมตีมาแล้วเรากด R นะครับ ในโหมด Valor State นะ เราจะเคาน์เตอร์มอนได้ด้วยนะครับ เหมือนมี สาย Adept อยู่ในตัว แต่ก็ ค่อนข้างจะ ต้องแม่นในการกดจังหวะด้วยนะครับ ต้องรู้จังหวะมอนด้วยสักนิดหนึ่งนะครับ ถึงจะเคาน์เตอร์แม่นๆนะครับ ส่วนตัวเคาน์เตอร์ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ซึ่ง เน้นใช้โล่มากกว่านะครับ โล่ฟ้า เพราะมันใช้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนโซนผิด วิ่งไปกัน มันอยู่โซนสองนะครับ ใกล้จะตายแล้วหรือเปล่า นี่นะ วิ่งเร็วมากนะ ยาวๆ วิ่งยาวๆ สี่คูณร้อย นี่ไง วิ่งแบบนารูโตะ ไปไหนจ๊ะ ยูนิเฟย อือหือ โดนไวรัสนะ ไม่รู้ว่าไวรัสมันทำอะไรได้นะครับ แต่ก็ไม่สนใจนะครับ โอ้โห stamina หมด เดี๋ยวเติมแบบ แดจูนะ แล้วก็วิ่งต่อ วิ่งแบบนารูโตะ เปลี่ยนโซนอีกแล้วนะครับ ใกล้ตายเลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตามนะ วางกับดักเลย วางตรงนี้แหละ มา รอมอนก่อนนิดนึงนะ ค่อนข้างเร็วนะ รู้สึกว่าล่าเร็วมากนะครับ ขนาด monster หกดาวนะ นี่ก็เล่นไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าล่าเร็วอยู่นะครับ สำหรับสายนี้สาย Valor มา มาทางนี้ โอเคสวยนะครับ ตกหลุมเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะสำหรับการล่ากอมากาล่านะครับ กับ Hunting Art สาย Valor เป็นอีกหนึ่งสายที่ เล่นสนุกนะครับ ก็แนะนำนะ ใครที่หลบไม่ค่อยแม่นนะครับ ก็แนะนำให้เล่นสายนี้ได้ เพราะว่ามันมีโล่นะครับ เหมือนเราเอาอาวุธที่มีโล่มาเล่นนะครับ เรากดโล่ก็เคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างนะครับ ก็เป็นสายที่แปลกดีนะครับ เอามาเล่นกับดาบคู่เหมือนดาบคู่มีโล่เลย เพราะปกติหลบอย่างเดียวนะครับ ดาบคู่เนี่ย นี่มีโล่ให้กดก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีนะครับ ช่วยช่วย save ชีวิตเราด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะ ก็ อี พี หน้าจะไปล่าอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ